เห็ดพันเบ็ด
อุ้ยอุ้ยเห็นปลาพร้อม
เปียกเปียกอีหลีครับ
ปลา
ปลาอย่างครับใจ
นั่นน่ะน้ำใสๆ
อุ้ยขาวขาวปลาเป้าครับ
ดึงขึ้นมาเลยลูก
ดึงโอ้จะจะจะ
อันนี้บ่มากิน
มีอยู่ประมาณ
ถ้าลุ้นเด้อพี่น้องละเสียบเหยื่อให้ลูกสาวลุ้นมองนี้ละ
ตัวใหญ่เลยครับพ่อเมื่อกี้สิมากินเบ็ดไส้ครับ พี่น้อง โอ้ตัวงามเลยครับเป้า ตุ๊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 
มัน ลุ้นเลย
ของยังบ่นะ
ฮึ
โอ้แห้งแท้
ฮึโอ้ยปลาสูตรครับโอ้
นั่น
ยตัวบักใหญ่เลยครับ
สวัสดีครับพี่น้อง พ่อน้อยเอามาซื้อเบ็ดได้ครับเดี๋ยว เด้เนี่ยหอยบอลล่ะ บอลก็คืน เกาะเหยื่อแล้วได้ครับใส่เดินครับ เสื้ออ้อมหนองกุดกว้างนะครับเสื้อมาก็แต่ปูดละเลยเห็นมอเตอร์ไซค์สีฟ้าฟ้าหลอกกอไผ่ อ้อมมาพี่ละครับ พอดีลูกกำลังว่าจะออกมาหยาบนำครับก็เลยละเสริมแล้วกันครับยังอยู่สิบกว่าหลังด้วยนี่เด็ นะครับเคยจะแล้วแล้วล่ะ
นี่ ใส่เบ็ดเหยื่อใส่เดือนครับพี่น้อง
เนี่ยใส่เดิน ถ้าลุ้นนำเดียวนำกันเด้อครับพี่น้องว่าละมานถึงมีมานมือนี่ ใส่เหยื่อขี้ใส่เดินเด็กครับอยู่กับโป่งนี่ละ
ขี่กระเดือนหน่อย
แล้วเราไปเอายอดมาเกาะกันบ่ลูก
แม่นครับบอกครับใส่อยากไปได้ยอดบักกอกเขานะครับ
เดี๋ยวพอดี โอ้
เพิ่นว่าสิเฮ็ดลาบหมูเรียนนี้ครับ
ได้ต้นรอน้องสองห้องละต้นมาเกาะลุงแก้ว
ครับพ่อ
เดี๋ยวพอเสื้อท่าพอดีแล้วกลับมาอย่างเท่านี้ละ
ครับ
เสื้อมองมันบอนนี่เบิ่งนะ
เมื่อวานพอหน่อยมาใส่เนี่ยโอ้ยได้บักหลายครับพี่น้อง
ยามบอนอยู่แถวๆนี้แหละ
ครับมันมีนี่ใส่ลงไปปุ๊บมันจะกินเลยเด้อครับพี่น้อง
มีได้กวาดมองเลยพี่น้องเอาแบบง่ายๆเลย
ลูกทุ่งลูกทุ่งมาดีครับ
กินแบบบุฟเฟ่ไปเลย
นั่นนั่นดึงแล้วแม่นบ่นั่นครับ
ฮะ โอ้ยมีท่านแม่นนะลูก มาตอดซื้อบ่มันมาตอด
<laughs> ครับพ่อ
อ่ะบานเราไปเสริมแล้วกันครับพี่น้อง จังค่อยมายามนำกันเด้อครับ โอ้ฮ้อนแต่ว่า ลงมาแล้วมันมีดีลม
พี่น้องครับ พ่อน้อยใส่มาหอดนี่แล้วครับไก่อ้อมเมิดแล้วครับผม
สวัสดีค่ะ
ใส่
มาลอยยามเบ็ดค่ะ
จัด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 ขอสาธุ
จัดอีหยัง
อีพ่ออีแม่ ขอให้ถึงในเด้อใส่มันหมาในเด้อ ยกขึ้น ฮึบ ฮึบ โอ้ยมันกินเหรอมันเอาไปของนะใส่
โอ้
ถอนขั้นเบ็ดขึ้นนะใส่ ได้ปะเนาะ
อุ๊ย
โอ้
ถูกค่ะแต่ว่าถูกป่ะ
หลังแรก หลังแรกฟ้าวอ่ะเอาเอาซักไว้ครับ พอจะได้มาเปลี่ยนเหยื่อครับผม
ว่าแม่นเราสิหือเมื่อบ่เหยื่อเราหมดแล้วเด้
ปี อ๋อ
หรือจั่งใด บ่รู้กัน เอ้า
นี่ครับพี่น้องบรรยากาศอยู่ข้างหนองกุดกวางครับผม บรรยากาศอีสานบ้านเฮาหอมเขา
ลงทางใดล่ะจ๊ะ
หวนหวน
มานี่ได้ลูกเสื้อเกิบแบบเลยล่ะ โอ้ ลงมาได้เยอะดอกเกิดมา
เอ้าไผสิใส่ส้นสูง
หลังนี้มีมีอาการบ่ครับพ่อ
เออพอเห็นคันเบ็ดมันเปะน้ำหั่นนะ ถอดเลยถอดแล้วก็ดึง
คันคันเบ็ดเปียกน้ำก็ต้อง
มันยังไม่ได้ลงน้ำเลย
ได้รุ่นได้เสียวแล้วครับผม
ลอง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 ถอดมึง ยืดแต่มันเงามันอยู่ที่แล้วเราปลายา
เสือ
เห็น
อุ้ยอุ้ย
เปียก
คันเบ็ดมัน
เห็นปลาพร้อม
เปียกอีหลีครับ
ปลา
ปลาหยังครับไส้
นั่นน่ะน้ำใสๆ
คือตาดีเด้อครับ
อ๋อใบไม้
โอ้
นี่ว่าตัว
ย
เห็นคันเบ็ดมันเปะน้ำก็จังมันยังมียังคันมียังก็แสดงว่ารู้มันติงอยู่บ่ลูกนู่นนู่นนี่
เปียกคักอีหลีเด้หลังนี้ครับ
เอ้ยดึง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 
คันว่าหลุด ใส่ตัวนี้ใส่
อุ้ยหัวมันสิหลุดบ่นี่
เอา อุ้ยขาวๆปลาเป้าครับ
โอ
ดึงขึ้นมาเลยลูก
ดึงโอ้
้
ดึงขึ้นมา
ย
อันนี้บ่มากินเบ็ดครับ พี่น้องเลย
ได้แล้วว่างได้กินเมื่อไหร่ได้บ้านี้
คือสีเหลืองงามแต่มันเสียบเถอะ
อีหยังเนี่ย
ปลาเป้า
ถ้าเกือปิ้งมันมีคักอยู่บ่ลูก
บ่ได้เพราะมันอยู่ในหนังการ์ตูนต้องปล่อย
บ่ โอ้ย
อุ้ยอีหยัง
นี่ว่ามันสินจัง
จริงจัง
อุตส่าห์
ปลาเป้าครับผม
ทำไมเบ่งลองดิ
เจ้านายมันกับสิพ่องครับ
นี่ แน่นถ้าได้ขันเพิ่นได้เกาะเอา
มันมีน้ำแล้วนะ
เดี๋ยวให้พ่อหน่อยปวดก่อนครับ
มาแล้วจ้า แจ่วปลาร้าแมงดาพ่อน้อยซอยเดิม รสชาติอีสานบ้านเฮา ใส่แมงดาตัวเป็นๆหอมๆซื้อติดบ้านไว้กินข้าวแซ่บขึ้นแท้แน่นอน สนใจสินค้า แอดไลน์เข้ามาได้เลยเด้อจ้า
จุบจับจุบจับอยู่น่ะ
พี่น้อง พ่อหน่อยเปลี่ยนเงียขั้นเมื่อกี้นี่นี่นี่
อุ้ยต่ำต่ำมึงเนี่ยคุณนะ
นี่กินไหมกินไหม กินไหม
ลงไปเอาเลยลูกค่ะมันติด
มาใส่
จะเบิ่งแก้วดีๆเด้อ
อุ้ยอุ้ย
ทางง้าง
ติดบ่ล่ะ
ติดบ่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดมาเนาะ เอาดึกอันเบิ้งอันนั้น อันยกถอนออกมาใส่ถอนมาเบิ้งครับ ติดวะติดเนี่ยเด้อพี่น้อง ติดวะโอ้ยเงี้ยหล่อนซ้ำบ่ติดใส่
กินอิ่มแล้วพ่อ
โอ้
ว้า เป็นอย่างนี้วะ
นั่นกำลังตอดตื้มอีก
ซื้อเยอะไหมลูก
มากินอีก
มาลุ้นไหมพี่น้องปลาตัวเก่าละ ถ้าเบิ่งว่ามันเป็นปลาเผื่อยืนเบิ่งนี่แหละลูกจะน้อยก็มากิน
กินอีก
เพิ่มอิ่มแล้วก็ไม่จักคันมีมาค่ะ
กินไปสองรอบแล้วครับ ได้ใส่ไม่ได้ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเอาไว้เอาไว้เอาไว้
สู้สู้
ใจเย็นเด้อให้มัน พอมันดึงปุ๊บมันใส่ปุ๊บเลยเด้อนั่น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  นั่น โอ้บ่ได้ซ้ำพี่น้องป้าเป้าเดินทางไปข้างหน้าครับผม บ่ได้ได้จักตัวอยู่ครับมื้อนี้
สู้กับป่า
รุ่นหลังนี่น้ำพอหน่อยครับผม
นี่นี่นี่มาตอดอีแล้วเด้
หุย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  หุย
ตอดมีท่านกินลูกนี่คันตอดเนี่ยนี่ อ่ะย้ำเบื้องหลังนั้นกันนะลูก เดี๋ยวหลังนี้พ่องกับเสียบเหยื่อบางอย่างนี่
หลังนี้คือบ่อาการนี้หยังครับ ถอดปุ๊บถอดบ่ได้บ่ใส่
ทอดไปทางหน้าลูกอย่าโนง
ฮึบ
ซิดเลย
หุยหุยมาแล้วมาแล้วหุยปลายังละไส้เอาขึ้นมาครับ ค่อยๆครับค่อยๆครับลากมาครับปากกาตัวนะครับ
ดูค่ะดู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 
ปากกาตัวนะครับ มาแล้วมาแล้ว มามามาเคียงบ่ครับเคียงบ่ นี
ห้อง่ไหมลูกห้องไหมโยนออกไปเออแล้วก็กลับมา
แต้มแรก <laughs> แต้มแรกของเขาครับผม
ปลากาบ่ลูก หญ้าตอดละหลังนี่ตอดมามับหน่อยนึงหญ้าเสย
กินยังบ่อิ่ม
ฮะพอละปลดเถอะ
เอาถุงใหญ่
โอ้สมพ่อมันจะหลุดไวนะมันชอบมินมิน ถ้าใครแต่ว่ามันเกาะทางหูดังมัน
อันนั้นก็ตัวดีแล้วอืมอืม
นั่นนั่น
อืมอืมมาแล้วตั้ม
เอ๊บ มีท่านตื้อลูกท่านตื้อนี่มันสายมันมาเค้งตลอดสายยันเค้งงานเค้งงานนะอย่าไป
ฉันละเป็นตื่นเต้น
อย่าพอไปคือมัน ไปอะได้พี่น้อง ลูกสาวรุ่นป่าตอดนี่ เออหูเอาไว้เลยลูก
เดี๋ยวต้องพามาฉีดไส้
โอ้ขอดพอขอดทกมวยไว้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลังเขาที่ได้เมื่อกี้แล้วครับ
ว่ามันรุดหรอบ่ลูก
ไปแล้วพ่อเอ้ย
ยกเบิ่งขั้นเบ็ดดู
อยู่อยู่อยู่
ไม่ได้ไปใส่ดอกมือนี้ครับ เสียบลงเลยกินเลย
ว่าท่านถอดก็ยกเบิ่ง
โอ้ยปติไส้
เสียบ
มันกินยังบ่แล้ว
มันมัน
เสียบเขา
บ่ใช่บ่ได้ดึง
บ่
ปับครับ
เอาเดี๋ยวพ่อเสียบเหยื่อทาเด้อ
ตั้มบัวตัวนี้มันวนอยู่
เอาเอาบ่ได้ไปใส่ดอกมาที่นี่ครับพี่น้อง โลโลทดสอบโลโลโลจะจะ อัน ยังอยู่บ่ไส้ครับ
หมาเบิงหมาเบิง
<laughs> โอ้
เบิงหนังน้ำใสๆ
ปากกาพี่น้องปากกา เห็นบ่ครับ พุ่นครับผมอยู่ในน้ำครับ
เห็นรอยจ้ะ
เห็นครับผม
สวยมาก
ตัวบังงามเลยครับอย่าให้หลุดนะซ้าย
อยาก
เบิ่งครับเบิ่งเบิ่ง
อยู่มาตั้งโดน
เอานะครับดูดูดูท่าครับผมท่าสาวซ้ายลูกพ่อน้อยครับผมจะเอาปลาขึ้นมาได้ไหมครับปูดปลากาครับผมลอยมาแล้ว
มินเมมากเลยจังตำแหน่งที่เกาะ โอ้ยสวยโอ
โอ้ยงาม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 
้ยสวย
ยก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 ไปทางพุ่น ยาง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 ลุกขึ้นลุกขึ้น
ขึ้นโคกแล้วขึ้นโคกแล้ว
เจ้าก็ลุกขึ้นไหมครับ
มันลูกบังคืนมันมืน
ใช่
<laughs> ไปพุ่น
<laughs> โอ้ข่อย
ดึงฉันไปน้ำ
เอา
เพราะลูกบ่ขึ้นจังไดก็ได้
ตัวใหญ่บ่ล่ะทราย
โอ้ตัวงามอยู่เด้ครับพ่อครับ
เอาเหยื่อมาเทียมนี่เหลืออีกสี่ตัว
ใช่ใช่ ใช่ยกขึ้นมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เจ้าคือหูจักว่าหม่องนี้เลยอีกสี่ตัว
อันเดี๋ยวคนมาซอยกัน
โอ้ย
สวยมากเลยอ่ะ เราขอกินเถอะนะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวต้องสิโพสให้ครับใช่ <laughs> สวัสดีครับพี่น้องครับผมอันตั้มเด้อครับ
แต่งตัวว่ามันสิไปผจญภัย
มันยุ่งหลาย ต้องได้มาลองเบิ่งครับเพื่อสิหู
นี่ดิ
นี่ครับพ่อครับนี่ครับ
ฮะ โอ้ใครอยู่ตัวงามอยู่สินะ
สวย
แต้มสองของเขาครับ
เดี๋ยวพ่อเสียบเหยื่อซุปนี้ก่อน กำลังว่าจะเสียบเหยื่อ
ถึกยุติครับพ่อ
ถือจะได้รู้เอ้ย กำลังว่าจะยกมาเสียบเหยื่อเอาฝาตัวนี้สินะโอ้ยมึงไหนพี่น้องฮะนะ
<laughs>
ตัวปากกา โอ้ยตัวน้อยลูกอันนี้นะ
ตอนที่ตั้มมาซีดเอาอัน
โธ่ สองนิ้วนี่ละ เอา
ตอนแรกตั้มก็ว่าสิบ่
เก็บเล็กผสมน้อยไปก่อนพี่น้อง
ปลาน้อยหรอกครับพ่อแต่ว่าตำยานแบบว่ามันบ่บ่ได้ย่ำกลับบ้านยานไส้ว่าบ่ได้ต้องเลยเอาไว้เอาไว้ก่อน
ฮึม ฮะ พอได้ตื่มเดียว ตัวเล็กตัวน้อยผสมเดียวไปครับพี่น้องเดี๋ยวเสียบเหยื่อไว้กันเด้อ
ตอนนี้นี่ ใช่บอกว่าปลาอยู่หมู่นี้มีประมาณสัก
เบอร์
สถานการณ์คับขันมากเลย
<laughs> มีอยู่ประมาณ
ถ้าลุ้นเด้อพี่น้องละเสียบเหยื่อให้ลูกสาวลุ้นมองนี้ละ
ตัวใหญ่เลยครับพ่อเมื่อกี้สิมากินเบ็ดไส้ครับ
ปลากาอยู่ปะ
ปลาสูตรครับพ่อ
โอ้ปลาสูตรไง
ครับพ่อมันเป็นตัวน้อยๆเลยครับเมื่อกี้
ได้ใดพ่อ
เดี๋ยวพอเสียบเหยื่อหลังนั้นไว้เฮ้ยก่อนเด้อสองหลังเลยโอ้
ยอมรับฝีมือซะ
หลังนี้เสื้ออันบงดินบงโกมด เดี๋ยวก่อนพอลงไปมันย่านมีทันมาดอก
มากวนนาดาน
โอ้ย โตใหญ่โตใหญ่พี่น้อง ไปใส่ไปใส่ไปใส่ พี่น้องครับผม ยาม ไปก่อนครับ พอหน่อยว่ามันหลังนี่บ่ครับว่ามันถือครับผม
ถืออยู่หลังนั้นล่ะลูกปลาก้าน้อย
ปากกาบอกครับพ่อ
แม่นตัวน้อย
โอ้ปากกาน้อย ติดแล้วครับผม นี่ครับเดี๋ยวเอาไปปลดใส่ถุงนะครับ ดูเราเอาใส่หลังนี่
โอ้
จักแต่ตามมันเป็นคือยังขยับ
มันเป็นคือจังขยับ ขยับมาใกล้ๆโอ้นี่ดีใช่ติดอยู่ครับปากกาครับ
แล้ว โอ้คือโตเบบีเหรอวะ
นี่
เอาไปทอดกรอบๆแล้วกัน
มามามา ขึ้นมาครับขึ้นมาครับ
โอ้อุปสรรคหลายแฮง
<laughs> ปากกาน้อยบ่ลูก <laughs> คือคักแต่ว่า
แต่ปลาเค็งก็กินดอกพอ
เออว่าดอกเนาะ เกาะมิ่นมินเนี่ยนะพี่น้อง
ไม่เลือกกินไม่ยากจน
เอาเอาสเตทวงลูก ฮะพยายามท่าพ่อเด้อ พ่อเสียบเหยื่อ
ชุบแป้งทอด
ระวังตกด้วยครับโต๊ะหน้าว่านี่ก็จอมเลยครับ
ว่ายน้ำบ่เป็น
อยู่มือหัวแล้วครับผม
ดูสิหลังนี้จะเป็นอย่างไร
ลุ่นลุ่นฮึเอาเอาเอา
อุ้ย
เอาเอา
อุ้ยซูนมือ
เอาเอาฮึ
โอ้ยผู้เด่นผู้เสียบซะมาเสียบแน่นแท้
บ่ตีใส่
มันแต่ว่ามันตอด
รุดแล้วมันรุดแล้วครับนี่
แต่ แต่ว่ามันตอดมือ
เห็นเบ็ดของอยู่หันไหม เห็นเบ็ดของอยู่ใหม่ไหมใส่เห็นบ่น่ะ
อ๋อแต่ว่ามันคือตอดมือแท้ ยังใส่พอ
<laughs> หลุดแล้วลูก
รุดแล้ว
ใต้ดึงหลุดเลยบ่ลูกตัวนี้ตัวใหญ่กว่าหมู่อยู่เด้
บ่ โอ้ย
ตัวตัวนี้วะครับพ่อ
แม่น
เอา
เพราะว่าเคยลงไปปลดเอาเด้อสันดอก
อ๋อ
หลุดเสยบ่ลูกฮะพวกไปเอาล้างนั้น
ผมนึกว่าจะหลัง
ว่า
หลังคุณ
ว่าเธอลูกลุ้นสันดอก <laughs> ความจริงตัวนี้ตัวใหญ่ได้ลูกพอกันเลยว่า
โอ้ย
ไอ้ฟอไปเอาหลังสองหลังนั้นอยู่เฮงเดียวนั่นนะไปทอดหลังนั้นลูกคือทั้งสองในสองหลังนี่ แต่ว่ามันห้องไหมคันเฮาดึงมันละหลุดหล่น
บ่
เออพอกันว่าถ้าลงปลดเอาเด้อสันดอก
บ่บ่ทันได้เฮ็ดอีหยังอยู่
<laughs> เอาก็ย่ามีแม่น้องเฮา
มันยังมันผ่านให้เฮาครับ
เป็นเสียใจ
ตัวนี้สิผ่านให้เฮาบ่ใช่
ถอดเลยลูก
ถอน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 ก่อนครับบ่ต้องไปนั่น
อืมไม่ต้องไปยกปึงมันทอดอย่างเดียวลูก
นะครับ นะครับ
เพื่อมันบ่มี
นั่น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 มาแล้วมาแล้ว
เสื้อพอรถนา
เฮ้ย
ตัวน้อยตัวนี้ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าหมูตัวถืออยู่นี่นะ
โอ้เสียดายเด้
พอเหลียวเบิ่งหลังลายทำท่าอยู่ก็เลยเคยลูกสาวมาลุ้นลุ้นเสยครับ
รุดซ้ำ
นี่แล้ว แต่ก็มาสิเอายุทธาแถวๆนี้แหละครับพ่อโยนลงให้
ปลามันขึ้นมาดีได้ทานี่ลูก
บางทีเดินตำเคยมายังก็พอแล้วมันตอด
กับอยู่บางหันกับ ถือนำก้นพ่อเสือไปจังหันยังมียังพ่อแม่ไม่ได้ย่างย้อนขึ้นมาเลี้ยวขึ้นหลังเห็นแต่คันเบ็ดจมน้ำปึ๊บปึ๊บอยู่ อยู่นี่แหละตัวนาไปจังหน่อยนี่
เป็นยังไงใจ
เอาใส่เสื้อก่อนลูก
ขึ้นบ่ได้
ใจเย็นๆมีท่านได้ทางไปต้องให้พ่อออกจะนี่สุก่อน สั้นไปมีได้ดอก ไปอันนี้
ปลาหลุด จะได้ไหม
ใช่อันดับแรกใส่เนี่ยเบิ่งปลาก่อน
ปาด
เป็นได
คือลายแท้
ใส่บ่ต้องไปเหงือกเด้อใส่ถอดเบ็ดเด้อครับ นั่งนั่งตามตำแหน่งถอดแล้วก็ดึงถอยหลังออกออกออกมาได้ครับ
ทอดขั้นก้อนเลยลูกดับแรก
ใช่ครับผมพี่น้องเบิ่งไกลๆน้ำก่อนครับ
บอสมันปลาอีหยัง
พี่น้องเบิ่งครับ
แม่มานอนเฝ้าเบ็ดจะซื้อบ่ล่ะ
จักแล้ว
ถอดถอดถอดแล้วก็คอยดึงนะครับ
ห้องบ่
ค่อยดึงมา
ห้องบ่ลูก
เอาเอาเอาพี่น้อง โอ้ยตัวงามเลยครับเป้าทุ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 
เฮ้ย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 
โอ้
มัน
ขึ้นโคกขึ้นโคกขึ้นโคก
ย
มันเมื่อยดีนเนาะ
โอ้ยขึ้นไปสูงๆให้
เอาแถวนี้ก็ได้ดอกลูก
เนาะ
<laughs> โอ้คืองามแต่ว่า
อันตรายรอบด้าน
บางกล้องพี่น้องมีเห็ดน้ำเด้ ตัวนี้ตัวงามพี่พี่น้องฮะนะ
อ๋อถูก
ขั้นเกาะนะนี่มีรูดอะมันเกาะอันขึ้นหลัง
ป้าเป็นตะ
เกาะขางดังมันก็ว่าแม่น
ต้มแซ่บค่ะ
โอ้งามพี่น้อง
เลิศ
ตัวนี้ บางยากอะตัวที่มันรุดอยู่หันน้อยกว่านี้จักหน่อยนึง
อีหลีดิครับพ่อ
เออ
โอ้แต่เสียดาย
ตอนพ่อมาเบิ่งในหลังลายทำท่าอยู่แนวนี้แหละ
มานาคันเห็นเอาเลยเด้อ
แต่แต่แต่ว่าแต่มากับไส้ต้องเห็นแต่ขั้นเบ็ดขาวๆเลยเด้อครับพ่ออยู่ห้อง
ไม่ได้กะ ก็จะให้ลูกสาวได้ลุ้น
รุ่นนี้ยังรุ่นหากหญ้า
อ่ะนี่เปลี่ยนไป
<laughs> เป็นแบบว่าพ่อน้อยยามไปเบิ่งก่อน
คัน คันนี้แม่นของเฮา
ดวงใจ
อยากให้ไส้เอาขึ้นซื้อๆได้ครับพี่น้อง
บางเธอก็ ยามมันค้ำครับพี่น้องลูกสาวพดจะทางพ้นพ่อกับยามไปทางหน้าหลังนึงตอนหน้ากับติงมืบๆอยู่ได้ผุนมองกงไม้ผุนเด้อ
น่ะ ย่างทางนี้ได้บ่
ตรงนี้มันไปไปอ่ะมองหันไปเฮินไปลงซื้อกงไม้นั่นแหละเป็นหลุมอยู่เด้อเยอะแต่มองก้าวเข้ามาทีแรกนะ
ไปซั่นตั่ว
เป็นยางเลยครับผมเป็นยางกลับขึ้นมา
นี่นี่ลงมานี่แหละลูกนี่
ยุ่งกัดหนาโอ้ยใส่เอ้ยนั่นแหละโอ้ย
รถพ่อแห่งตัดหลาย <laughs> ต้องห่วง <laughs> กัน
โอ้ลุงลุง
เออหลุมทั้งเวิดได้ลูกแถวนี้
โอ๊ย
ตอนหน้ากับหลุมบิย่างเขาระวังเลย อ่า
เหมือนมาผจญ
มามามา
อยู่อีสานบูได้อยู่แล้วทุกสถานการณ์ครับพี่น้อง
ภัยเลย
นี่หลังนี้ละลูกเอ้ย
คันบ่ได้นะ
ทอดขั้นเลย รุนเลย
ของหยังบ่นะ
ฮะมีได้แนวห้องอันนี้ห้าวขึ้นเลยทอดขั้นก่อนอันดับแรก
ตัวยังไงนะครับไส้
มีไปชิเลยดอลูก
หาพี่น้องรุ่น
ถ้าลุ้นว่าเป็นป่านั่นจะเป็นปลาขาวได้พอเบิ่งมันติง
ฮึบ
เป็นอะไรยังอยู่บ่
หุย ยก ฮึ
โอ้แฮงแท้
ฮึโอ้ยปลาสูตรครับโอ้
นั่น
ยตัวบักใหญ่เลยครับ
แจ๋ว
นี่
เออพอ
<laughs> เดี๋ยวขอปลดเถอะ
<laughs> สวยมาก
ตัวปลาสูตรโอ้กินเลิกตัวหลังนี่ เออขันกินแนวนี้มันก็ปล่อยเลยลูกคันเบ็ด
ปลาสูตรสิ้นจาง
ฮะ
อาดปีเบ็ดอยู่เลิกๆไปนะ
ก็กินคักกินแหน่
ขอจับมือนะครับผมสุดยอดสุดยอดสุดยอดครับ
เอาบานนี้เปิดถุงออกลูก
จับมือไว้เด้อ
คนดังครับ
อืม
ได้ใส่เบิ้งผลงานนะครับใส่
โอ้ย
ยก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 ขึ้นนะครับ
สายเคียงอึ้งตะลึง
เก็บเล็กผสมน้อยพี่น้อง
ว่ากินนี่ก็บ่หมดแล้วเด้อ
เสียบเหยื่อไว้หาพอได้ลุ้นมืออื่นเช้า
อยู่งานหน้าก็ถือครับผม ระวังเดี๋ยวใส่
เบื้องติงก็มีเป็นแต่ตัวใหญ่เถอะลูก
ชมทงครับผม
พาชมทางข้างหน้าบรรยากาศทางทง เห็นปลามันมาซ่อไล่น้ำทอดขั้นกันนะลูกแม่นปลาเพนเลย
พ่อแมนห้องนี่ดิครับพ่อที่เฮาอั่นมาเอาปลาดุกที่พ่อมาเอาปลาดุกไหมครับ
เออคือนี้ละลูก ปีกายนี่มัน แรงมันแห้งตอนนั้นน้ำฮ้อนปลาดุกขึ้นตาย ปลาเพนเลยละลูกขึ้นมาเบิ่งกันนะ ยังบ่
โอ้ย พ่อเอ้ย
โอ
เอามาโชว์ครับมาโชว์ครับ
ป้ล่อยปลดให้เราเนี่ย
ย ปลาขอพี่น้องเอ้ย ปดมันก็ละ
ปลดให้เรานะ ปล่อยเรานะ
มันก็
โอ้
มันปล่อยไม่ได้ดอกลูกมันตายขันปดนี่มันเกาะเลิกแล้วนี่
โอ้ย
มกอย่างเดียว
เฮ็ดจั่งใดกิน
ไปมกเสียเดียวแล้วลูก มันปล่อยไม่ได้เด้ปล่อยตรงนี้ก็ตายถ้าเบิ่งยังบ่ โอ้ไปได้อยู่ว่ามีตายดอกไปซะนะ
นั่น
โอ้คันตายแล้วถือมกแน่นอน
กำลังเป็นตาโตหมกแซ่บเลยเด้อนะ
โอ้ไปเสื้อไว้ทางหนองแล้วเนาะมันตัวน้อย นี่ พอเห็นมันตอดตึกตึกอยู่บางอย่าง
เล็บหลังใหญ่นี่ห้องไฟนี่ครับพ่อ
โอ้เบ็ดอันอันนั้นน้าตุ๋ยบ้านฝั่งแดง เรามาลกหญ้าเข้ามาไถตะกร้าเราก็เลยมาซื้อไว้ถามว่าได้ปลาสูตรตัวนึงเราวะ ยังบ่รู้เห็นมันตอดตึกตึกอยู่บางอย่าง
โอ้ย
ทอดคันเลย
ถอดขั้นก่อนครับ
ถือมีถือก็เอามาเบิ่งมีถือดอกเป็นนั่นนะ
โอ้ยอีหยัง
ทอดกินเนื้อส่วนที่เหลือสิละมาสินะ มาเอาเบ็ดมาเดี๋ยวเขาไปยอดลงได้ต้องมาซื้อเนื้อซะก่อนสั้นมันมีกินได้
ไม่ใช่จะเสียไว้
เออเสียบไว้พอนะมื้ออื่นเช้าเราได้มันหมาน
มื้ออื่นเช้า คันมันอันนี้พอต้องบอกทรายเด้
รายงานตัว
นั่นว่ามันกินหรือเปล่านั่นนะ
เฮ้ย
มันปลาสูตรทันเดีเห็นหัวโต
ปลาสูตรน้อยครับนี่แหละครับพ่อมัน
ร้อนย้อนปลาสูตรน้อยเอาลงต่ำๆดูอย่าไปเสียบสูงอะไรลอย
ปลากล้ากินมันสิ
ลอยกว่านั้นอีกกะว่าเขาเสียบแล้วคันเบ็ดทำพ้นน้ำจักนิดเดียวนะ
ใส่เสียบเบ็ดพี่น้อง
ชุดฮัลโหลโอ้สายเบ็ดก็ไปห้องเยอะค้างโคกแล้วลูกเอ้ย เอาไหมเอาไหม อันดับแรกคือจอนเยอะลงไปซะก่อน
โอ้พี่น้องสิได้บ่
ฉันว่าฉันไปเป็นพยาบาลเหมือนเดิมดีกว่า
ปึ๊ดเลยอย่าไปย่ามันยอมมันจะมันหาดลูกทกปึ๊ดเฮินเออนั่นแหละ จุ่มเยอะลงไปเยอะยังค้างดินอยู่ลูกเอ้ยค้างหญ้าอยู่ ถ้ามันมุดลงในน้ำเลิกๆเออเสียบลงไปว่ะนี่นั่นแหละพร้อมเสียบพร้อมเยอะไหลลงอ่าโอเค ฮะ
แต่จริงก็ว่าปันไหนใช่ไหม
โอ้ยถือปลาดุกใหญ่เนี่ยแม่มืออื่นหลังนี่ หลังลูกเสือนี่
บ่ถือสิกลับไปเป็นพยาบาลล่ะ
<laughs>
ไปแม่
ไป
ไปบาท ลุ้นต่อพี่น้อง ยังอยู่มองหกหกหัน
ส้มบรรยากาศใกล้ครับนะครับพี่น้อง
นี่ใส่ไว้จะฟังเสียงเครียดจะหน้ามาฟังทางนี้
นี่ละ เสียงสวรรค์ของทรายเงียบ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  น่ะได้ยินวะ เสียงเขียบบักแอะ
นี่ก็เป็นว่าฟ้าวครับพี่น้อง
พอมันยังอยู่นะถอดคันเลยเห็นบ่ติงยืดยืดอยู่นะ ยืดยืด
อย่าว่าเด้อปลาน้อย
นี่ต้องทับลุ้นก่อนแล้วอยู่เดินน้ำมีท่านได้เห็นโตเด้ หยาดมือบ่ ห้องบ่ลูก
อุ้ยตัวงามไส้นี่มั้นี่
อู้พอโอ้พอเจ้าเจียวมันได้บ่
เอากะมือนึงไปลกหญ้าทะลุจับไปคือๆโอ้รุดมาแล้วบ่เอามาเลยบาท
บ่ลงไปแล้วน้ำ
ยืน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  แล้วก็ยังไปหาพ่อครับ
ออกคำสั่งไว้มื้อนี้ ฉันเหมือนเด็ก กองแก๊งมาฝึกงานเลยอ่ะ
โอ้ หยอกกันสิดอก
ปลาก่าพี่น้องปลาก่า
นี่ขันซ้ายบ่มาเนี่ย
โอ้สมพ่อมันรุดไหวเนาะ
บ่หมานปะนี่
มันปวดง่ายไปจะกับฟอเลยหลุดง่าย
แม่นลูกแปลกว่าปลาก่าคือรุดไหวปัญญามกินอันเบ็ดอันปัด มีค่อยรุดแต่พี่น้องเบ็ดไม่ลำปอนะมันกืนเฮาเลิก
เพราะว่า เหงือกมันไม่หนา
ว่ามีใดผัดใดอยู่ได้แล้วเนาะเอาไปเอามา
อืม ใส่บ่มาบ่มันปะนี่
พอได้ลุ้นแม่น
เฮ้ย
เดี๋ยวพ่อเสือเหยื่อไว้ พอได้ลุ้นมืออื่นเช้า
<laughs> ลูกกาดหนาลายทำไทยอยู่
ตอนนี้เขาก็ยามมันใกล้สิหมดแล้วครับพี่น้อง
เคยจะจอดมองเก้าแล้วเด้พี่น้องยังหลังนึง
เป็นไงไส้ครับถามความรู้สึกครับ
เมยบ่ลูก โอ้ พอละเมยปีนขึ้นปีนลง
ใส่กับเมื่อยพอใส่เมื่อยน้ำปลาหลุด
คันอีกรอบนึงนี่ แอร์เนี่ยเลยสวัสดีครับ
โอ้ยมีได้เมยนำดอกป่าลุด เมยน่ะปีนขึ้นปีนลงคันหน้า
บ่บ่เมื่อย
โอ้เขา คืองามแต่เขาหลานเคยเท่าเพิ่น
เบิ่งค่ะพระอาทิตย์ตอนนี้เวลาประมาณ ห้าโมงเย็นมั้ง
โอ้ยไปของ เทปลาอยู่บ้านตัว
อืมหนึ่งตุ่มสองตุ่ม สามตุ่มสี่ตุ่มห้าตุ่มหกตุ่ม
เป็นโดกไข่เลือดดอกซะเนาะ
บ่เป็นดอก
นี่ครับบรรยากาศ ตอนค่ำครับพี่น้อง เพิ่งพาผมตัวมาเฮาสิไปกินกับลาบหมูแดงนี่ครับ
มื้อนี้มาไส่เบ็ดแต่ว่าอยากกินลาบหมูค่ะ
พ่อครับนี่ครับ นี่เหรอครับ
พ่อกลับบ้าน
เสียบเหยื่อไว้ก่อนลูก
พ่อเว่าเลยครับพ่อได้ยินเสียงพ่อได้ครับพ่อกับแม่นไกลครับพ่อ
โอ้เราไปเอาโอบละพวกเอาแนวคีบพร้อมโอ้ย
โอ้ล้มแต่แล้วเนาะ
มาฮอดเทินแล้วครับพี่น้อง พอดีลูกหลานกำลังมาดินนำ
ใบแจ้งนี่
โอ้ใบเพิ่นเฮินกูนี่ตัวลูก ธกสเพิ่นจะให้ยืมเงินโอ้ยว่าผมย่าจะเป็นหนี้ละ <laughs>
มือนอนใจน่ะผายแต่แล้ว
คัน คันเฮาใช้หนี้เมดเพิ่นเพิ่นยื่นใบมา เยอะไปกู้ใหม่โอ้มีกู้ละสนะ
ปิ่งได้ปิ่งอิ่มเฮียนเฮาอยู่เด้อนะ
นี่ละหาเชื่อเบ็ดนี่ละกินพี่น้องเอ้ย <laughs> พอได้อยู่ได้กินอยู่
อย่าไปยืมเงินเขา
<laughs> ไปมีได้น้อยก็ได้หลายได้เนาะพี่น้องปลาสูตรก็ได้ตัวนึงปลาก่าก็ได้จักตัวแล้วลูก มันมีได้ตัวใหญ่คือเมื่อวานนี่ครับพี่น้องสี่
พอดีถอดแสบอ่ะ
หก โอ้ได้เก้าสิบตัวพอดีตัวนี้ไหม
สิบตัว
อืมก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินครับมื้อนี้มีหมานปลาเลิกครับไป ยามเบ็ดกับลูกเขยลูกสาวกับใครยังยังพอได้ ต้มบ่ลูกเฮ็ดแบบเดิมมื้อนี้
ปิ้งปิ้ง เอออาจจะต้มให้กินกัน
โอ้ โอ้ยเฮาคือว่าละลาบหมูซะ
เอามื้อนี้ละหมู
โอ้ตี <laughs> หน้าหนอมือนะ ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนคลับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับมื้อนี้ผมพ่อน้อยซอยเดิมออกไปยามเบ็ดซื้อเบ็ดยามเบ็ดกับลูกเขยลูกสาวครับนี่แหละผลงานที่ได้
พอเอาออกบ่เบิด
ขอบคุณครับผมโอ้ยโอ้โหแล้วยังมีบ่พอพี่นะเก็บตกพี่น้อง
ตัวใหญ่บ่ครับพ่อ
ตัวงามเติบได้ลูกนี่ดิโอ
โอ้ใส่มาอยู่มันก็เป็นหน่อยๆ
้ ย โอ้ย สัมพอเนาะโอ้แสดงว่าได้ต้มอยู่ดอกสนะ